ข้าวหลาม
เขาเรียกข้าวหลามหนองมนแต่ไม่ใช่หนอง
หนองมน
น้องไผ่จากข้าวหลามชุมแพ
มนนะ อ๋อข้าวหลามชุมแพโอ้โหเราเปิด
ข้าวหลามชุม เรียบร้อย ไม่ใช่ชลบุรีแล้วล่ะ
ไม่ใช่ชลบุรีแล้ว
ขอนแก่นแล้วล่ะอย่างเงี้ย
แล้วสีอะไร
ขอน สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับนัทนะฮะ แล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมา ดูอาหารขึ้นชื่อของชลบุรีนะฮะ
ชลบุรีนี่
แต่ที่นี่ไม่ใช่ชลบุรีนะ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่นวมินทร์
แล้วไม่มี รามอินทรานะ
เขารามอินทรานะครับเขาบอกว่าที่นี่นะฮะมีข้าวหลามหนองมนแต่ไม่ใช่ชลบุรีนะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกัน
อร่อยหวานใหญ่ไหม
นี่ บอกได้เลยนะครับว่า เขาเรียกกระบอกเรียวๆยาวๆสวยๆ อันนี้คือขึ้นล็อตใหม่แล้วนะฮะ
อืม สวยๆอย่างนี้
นี่ล็อตเก่านี่อยู่ตรงนี้เลยที่เขา เรียกอะไรนะเขาเรียกเผาใช่ไหมฮะ
จ้ะ
เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ขายที่ไหนก่อนขายที่ไหนก่อน
อ่ะ
ขายที่ไหน
อันนี้เอาไปขายที่ไหนครับผม
ขายบางกะปิจ้า
ตลาดบางกะปิ
ใช่ใช่
วันหนึ่งทำกี่กระบอกครับ
วันนี้
เกือบ100 กระบอก
เกื
จ้ะ
อบ100กระบอก
ใช่ครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมอุ้ยร้อน
สำหรับใครที่อยากกินก็ไปอุดหนุนได้ที่ตลาดบางกะปินะครับผม
ครับ
ครับผม
ข้าวหลาม
เขาเรียกข้าวหลามหนองมนแต่ไม่ใช่หนอง
หนองมน
น้องไผ่จากข้าวหลามชุมแพ
มนนะ อ๋อข้าวหลามชุมแพโอ้โหเราเปิด
ข้าวหลามชุม เรียบร้อย ไม่ใช่ชลบุรีแล้วล่ะ
ไม่ใช่ชลบุรีแล้ว
ขอนแก่นแล้วล่ะอย่างเงี้ย
แล้วสีอะไรนะ
ขอนแก่น อุดหนุนเหรอ
อืม
ผมอ่ะกินไม่หมดหรอกแต่ผมอยากได้อันที่
4 5 5 50 บาท
หั่นแล้วได้ไหม
ไม่มีอ่ะยังไม่ได้ทำมันแกะไม่ได้มันร้อน
ไม่มี
แกะไม่ได้ด้วย
ผูกเชือก พายไปเหมือนดาบ
คือ ถ้าแกะไม่ได้นี่คือหั่นแบบนั้นให้ผมได้ไหม
แล้วก็ปอกกินได้เลย
ต้องปอกกินอ่ะ
ปอกกินได้เลย
ทุบให้ขีดให้
เอาอะไรที่ถูกที่สุดเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงินสดครับผม
50 บาท
เอา50 บาทก็ได้อะ
จะเอาไหนออก
ไม่มีเงินสดครับผม
ไซส์เล็กไซส์เล็ก
ไซส์เล็กครับคือจะบอกได้ว่าวันหนึ่งทำวันละ100กระบอกนี่ฮะคือย่างแบบสดๆตรงนี้ ส่วนกระบอกนี้นะที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือยาวเท่าเนี้ยเขาบอกว่ากระบอกเนี่ยประมาณ100
อืม
บาท
อืม
ก็100ก็จะประมาณ
อืม
ชิ้นละ20 บาท5ชิ้น
อืมของมึงเท่านี้ป่ะ
โอ้ยของพี่ใหญ่กว่านี้น้อง
<laughs> ไอ้ห่าต้องหม้อไฟแล้วล่ะ ต้องหม้อไฟแล้วล่ะ มึง
อันนี้คือของผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
50 บาทใช่ไหม
แม่น้ำ
เพื่อน
<laughs> แส
ตอนนี้
อืม
นี่ครับเงินติดตัวผมมีอยู่20 บาท
แส
ต้องอาศัยเพื่อนเป้แล้วแหละ
ทำไมออกมาเร็วจัง
เรียบร้อยแล้วครับอย่างนั้น
โอเคนี่ครับเพื่อนเป้ให้มา100เราเอาแค่50 บาทพอเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด <laughs> เพิ่งกิน
สารวัตรอยู่ช่องเดียวกันไหม
สาวัตรนะครับใช่ครับ
ใช่ฮะ นี่นะฮะ โอเค นี่ก็คือมาเข้ามานี่ครับนี่คือทำแบบใหม่ๆนะสดๆมีมะพร้าวด้วยอันนั้นมะพร้าวใช่ไหม
หน้ากระฉีกครับ
อ๋อหน้า
หน้ากระฉีกหน้าสังขยา
อ๋อนี่เป็นนะ
มีหลายแบบมีข้าวเหนียวสังขยาหน้ากระฉีก
อันนี้ทำคืออารมณ์แบบทำอาหารไอทำผลไอเขาเรียกขนมไทยนะ
โอ้ย หยิบให้เขาหน่อยเหรอหยิบให้เขาหน่อยคุณเออ
อ๋อล้มเหรอ
ร้อนนะอย่าเพิ่งแกะนะ
ครับยังไม่แกะครับผม
โอเค
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องมาดูที่นี่ก่อน นี่ชี้ลงตรงนี้ จะบอกว่าตรงเมื่อผมอ่ะเคยผมอ่ะสงสัยนะตอนที่ผมเดินมาครั้งแรกผมคิดว่า
เป็นแก๊ส
ใช่คิดว่าเป็นเตาแก๊สนะแต่ที่ไหนได้เป็นเตาถ่าน
ถ่าน
อืม
ขอบคุณครับ
ครับผม
อืมเตาถ่าน นึกว่าเตางอย
เฮ้ย เตาถ่านไม่ใช่เตางอย
<laughs> นึกว่าเตางอย
นี่ทุกคนมาดู โอ้โหอ๋อเขาคือเขาจะเอาไฟไว้แค่ฝั่งเดียว
อืม
แล้วก็กลับไปกลับมา
อืม
เสร็จแล้วครับผม
ไลฟ์สดเหรอให้เพื่อนดูเหรอ
นี่นะครับ ข้าวหลามบ้านไผ่
น้องไผ่
อะ
ชุมแพ
ชุมแพ
หนองไผ่ชุมแพโอ้ยแล้วพูด
อืม ไป ไปไป
แห่
ไปไม่ถึงแล้วตอนนี้
ไปไม่ถึง
ไป
ข้าวหลามหนองไผ่ชุมแพนะฮะ
ไม่ถึงต้นตำรับละ
แม็กชุมแพไง
แต่ที่นี่ไม่ใช่ บ้านไผ่นะฮะที่นี่
ไม่ใช่หนองไผ่
ไม่ใช่หนองไผ่นะฮะ
อ่า
ที่นี่
น้องโมเอ
นวมินทร์ 26ครับ
ที่นี่หนองกลุ่ม
นวมินทร์นะฮะ
นางมิน26
ข้าวหลามนวมินทร์โอเคครับ แล้วไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
แม่มานี่มานี่มันร้อนลูกมา